สวัสดีครับ เอฟ ซี IZE USED CAR ผมจัดมาให้แล้วครับ อีกหนึ่งคันสำหรับรถอึดถึกทน ประหยัดนะครับผมไม่จุกจิกนะครับ กับคันนี้นะครับแบรนด์จาก TOYOTA คันนี้คือ TOYOTA Corolla ALTIS หนึ่งจุดหก ตัว G คันนี้นะครับมีความพิเศษนะครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างเจ้าของนะครับ รักรถมากๆนะครับผม service ถึงนะครับทำทุกอย่าง perfect นะครับ เอาไปพร้อมใช้งานกันได้เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะครับ ประหยัดพลังงานมีพลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี ของ Energy Reform มาให้ด้วยนะครับผมติดตั้งมามากกว่า สามหมื่น บาทแน่นอนนะครับผมในช่วงน้ำมันแพงแบบนี้นะครับ แอล พี จี เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ ได้ดีนะครับผมดีกว่าการขับขี่รถไฟฟ้าอีกนะครับผมเหตุผลทำไมผมถึงบอกว่าการดีกว่าการขับขี่รถไฟฟ้า เนื่องจากรถราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับผมแล้วลองคิดคุณลองคิดดูนะครับ ไปเที่ยวปีใหม่รถติดๆนะครับ คุณต้องไปหา station ในการชาร์จรถไฟฟ้า แต่ แอล พี จี กับน้ำมันนี่นะฮะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ ไปถึงนะครับ ต่อคิวแป๊บเดียวสามารถเติมได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอทนไปรถติดๆแล้วต้องรอไปเติมน้ำมันเติมแก๊สอีกนาน เติมไฟฟ้าอีกนานนะครับ เติมน้ำมันเติมแก๊สสบายๆนะครับ เอาไปขับขี่เที่ยวปีใหม่ ประหยัดพลังงานแน่นอนนะครับ ตกกิโลละแค่บาทเศษๆนะครับ ออปชั่นคันนี้นะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง แอร์แบ็กที่พวงมาลัย แอร์แบ็กฝั่งคนนั่งข้าง ระบบไฟฟ้าทั้งคัน ปรับข้างไฟฟ้า พับไฟฟ้า ดิสเบรกสี่ล้อ เอ บี เอส นะครับ มีกล้องหน้ากล้องถอยมาให้ด้วย จอข้างในเปลี่ยนเป็น Pioneer ใช้ Apple CarPlay และก็ Android Auto ด้วยนะครับผม เฉพาะจออย่างเดียวก็ร่วมหมื่นบาทนะครับของ Pioneer นะฮะ นี่นะฮะ สวยๆ งามๆเลยนะครับ สภาพลูกค้าดูแลรักษาอย่างดีนะครับ มีประกันชั้น สอง บวกมาให้ด้วย ยาวอีกหนึ่งเกือบ หนึ่ง ปีเต็มเลยนะครับ หมดก็คือตุลาปีหน้าเลยนะครับ ตุลาปี หกเจ็ด น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับผม ยางเป็นมิชลินด้วยนะครับ ทั้ง สี่ เส้น ดอกยังหนา ยังใช้งานกันได้อีกยาวนะครับผม ถือว่าสวยงามนะครับ จัดมาให้เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับ เอฟ ซี ของ IZE USED CAR อีกสักหนึ่งคันนะครับผม สามารถเอาไปขับขี่เที่ยวปีใหม่สบายๆนะครับผม ประหยัดพลังงานอย่าง แอล พี จี ด้วยนะครับผม นี่นะฮะ แอล พี จี หัวฉีด Energy Reform ไปติดเองต้องมีมากกว่า สามหมื่น บาทแน่นอนนะครับ สวยๆ งามๆนะครับผมนี่นะฮะ สีสันโดยรวมก็ยังสวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน มีเพียงริ้วรอยตามการใช้งานทั่วไปบ้างเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ประตูก็ปิดดังกึบกึบกึบเลยนะครับ กุญแจรีโมทมีมาให้ด้วยนะครับ กุญแจมีมาครบเลยนะครับ มีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ดอกนะครับ เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะครับ ด้านท้ายนะครับ จุของจุสัมภาระได้เยอะเลยนะครับผมนี่นะฮะแล้วก็มีพลังงานทางเลือกอย่าง แอล พี จี ของ Energy Reform มาให้ด้วยนะครับ เติมเต็มถังวิ่งได้ไกลเกือบถึงเชียงใหม่เลยนะครับผมนี่นะฮะซอกเซิร์กเดิมจากโรงงานสวยๆเลยนะครับ ฝากระโปรงท้ายนี่นะครับ แทบจะไม่แกะเลยนะครับ เป็นฝาเดิมจากโรงงานบางๆเลยนะครับ และที่สำคัญผมลืมบอกนะครับ คันนี้เจ้าของเซ็ตช่วงล่างมาเป็นอย่างดี แล้วก็เปลี่ยนโช้คใหม่ทั้งสี่ต้นนะครับ เป็นของ Tein เฉพาะโช้คก็เกือบ สามหมื่น บาทนะครับ ปรับแข็งปรับหนืดได้นะครับ เพื่อเพิ่ม performance ในการขับขี่นะครับสำหรับใครที่ชอบขับขี่เร็วเข้าโค้งเร็ว Tein ตอบโจทย์นะครับ คนที่เล่นรถรู้กันดีว่า Tein นี่คือจบสุดๆในรถแล้วนะครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่านะครับ สตาร์ทที่จะติดเลยนะครับผมเร่งดีนะครับผม นี่นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูในห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับผม นี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเรียบห้องเครื่องก็เดิมๆสะอาดสะอ้านดีนะครับผมเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบนะครับสติ๊กเกอร์เดิมทุกอย่างอยู่ครบทุกจุดเลยนะครับผมนี่นะฮะเครื่องเดินนิ่งเรียบดีไม่ไอไม่ควันนะครับผมนี่นะฮะ น้ำมันเครื่องใสๆเลยนะครับเพิ่งถ่ายมานะฮะ ใช้เป็น synthetic อย่างดีด้วยนะครับสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่นะฮะสวยงามผมถึงบอกว่าเจ้าของดูแลอย่างดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไฟให้นิดนึงนะครับ กันมืดนะครับ นี่นะครับเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับออปชั่นมีนะครับกล้องบันทึกหน้าบันทึกทั้งหน้าบันทึกทั้งหลังนะครับ เวลาใส่เกียร์ถอยหลังเปลี่ยนเป็นกล้องถอยหลังให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ วิทยุนะครับ มีแบบนี่นะครับเล่น Spotify ได้นะครับผมต่อบลูทูธได้ลิงก์บลูทูธได้ดูการ์ตูนได้นะครับผมใช้ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้ด้วยนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับรถยนต์ราคาแค่แสนกว่าบาทอึดถึกทนต้องยกให้ออติสเลยนะครับไมล์คันนี้วิ่งมาแค่สองแสนกว่ากิโลเท่านั้นนะครับนี่นะครับสลับยางอะไรยังมีให้ครบนะครับน้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายนะครับนี่นะฮะเพิ่งถ่ายเมื่อเดือนสิงหาหกหกเนี่ยครับใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับเอาไปเรียกได้ว่าเติมน้ำมันขับอย่างเดียวเลยนะครับ ขับกลับบ้านปีใหม่สบายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันนะครับ ขับขี่นิ่มเงียบนะครับช่วงล่างไม่มีดังเลยนะครับแอร์เย็นฉ่ำนะครับผมนี่นะฮะนิ่มเงียบเลยนะครับผม สวยงามนะครับผมใครที่อยากได้นะครับรีบจับรีบจองนะครับเห็นคลิปได้แล้วยกหูโทรได้โทรเลยนะครับผมผมบอกเลยรุ่นนี้นะครับอึดถึกทนอะไหล่หาง่ายไม่จุกจิกประหยัดนะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับสำหรับใครที่พลาดคันที่แล้วนะครับสำหรับออติสนะครับผมคันนี้เป็นออติสปี สองพันแปด นะครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ตัวท็อปสุดนะครับของเครื่อง หนึ่งจุดหก นะครับขับขี่นิ่มเงียบเลยนะครับขับขี่ทางไกลไปกันได้หลายคนปลอดภัยกันทั้งครอบครัวนะครับเที่ยวไหนเที่ยวนั่นสบายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตคาด belt นิดนึงนะฮะ ขับขี่ดีจริงๆนะครับผมเจ้าของคนเดียวนะครับ มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ใช้มาในบ้านมือเดียวเลยนะครับ แล้วก็ service ถึงนะครับ อย่างของที่เลือกใช้โช้คก็เป็น Tein ก็ประมาณ สามหมื่น บาท วิทยุไอเนี่ยตัวนี้ Android เอ้ยไม่ใช่ Android ครับไอ Pioneer ตัวนี้ครับ Android Auto Apple CarPlay เล่น Spotify ได้ตัวนี้ต้องมีหลักหมื่นนะครับผม นี่นะฮะใช้มาเป็นอย่างดีเลยนะครับ ขับขี่ดีจริงๆนะครับผม ผมยังอยากเก็บไปใช้เองเลยนะครับ เนื่องจากมันประหยัดมากนะครับ ตกกิโลละแค่บาทนิดๆเองนะครับผมประหยัดนะครับ ไม่ต้องไปลงทุนใช้รถไฟฟ้าก็ได้นะครับ เพราะว่ารถไฟฟ้าเวลารถติดๆทางไกลๆ คุณต้องไปรอ station ในการชาร์จนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ชาร์จเมื่อไหร่ ไม่รู้จะชาร์จเมื่อไม่รู้ว่าจะ แบตหมดก่อนจะถึงปั๊มหรือเปล่านะครับ แต่คันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ มีทั้ง แอล พี จี มีทั้งน้ำมันนะครับ ไปที่ไหนเติมได้ตลอดนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็วิทยุนะครับเขาใส่ tweeter เป็นของ Kenwood มาให้ด้วยนะครับ ถือว่าโอเคลงตัวนะครับผม ตัวรถอยู่พุทธมณฑลสายสองนะครับ กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรี ต่างจังหวัดสไลด์ออนหรือส่งเมเทเลอร์นะครับ อยากให้ส่งมีมัดจำทุกกรณีนะครับผม มีเครดิตหน้าร้านชัดเจนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม ฝากรถดีๆกับ TOYOTA Corolla ALTIS หนึ่งจุดแปด ตัว G ปี สองพันแปด ผมให้สภาพไปเลย หนึ่งในร้อยนะครับ ขับขี่ดี ของโล่งของเล่นมีเพียบเลยนะครับผม นี่นะฮะ service มาเป็นอย่างดีนะครับ ขับขี่ดีจริงๆนะครับผม หาขับขี่ใช้งานอยู่นะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวซัดให้ดูอีกสักหนึ่งครั้งนะครับผม นี่นะฮะ ขับรถเดี๋ยวซัดให้ดูอีกสักหนึ่งครั้ง ขับขี่ดีนะครับ เร่งดีนะครับผม อันนี้ก็ตัดเป็น แอล พี จี เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ Altis กับ แอล พี จี เป็นของคู่กันนะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับ ทนแน่นอน ผลิตมาเพื่อรองรับ แอล พี จี แน่นอนนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ ไม่ใช่แท็กซี่แน่นอนนะครับผม การันตีนะฮะ นี่นะฮะ ใครที่อยากได้นะครับ รีบจับรีบจองนะครับ หาขับขี่ใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอบคุณครับ